เรื่องพวกนี้สังคมไทยไม่เคยรู้เรื่องแต่ผมติดตามเรื่องนี้มาตลอดผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดเพื่อที่จะเอาใจจีนไม่ใช่ผมต้องการเล่าความจริงความขัดแย้งความไม่พอใจที่จีนมีอย่างลึกๆเกี่ยวกับประเทศไทยนั้นมีประเด็นอะไรบ้างเป็นข้อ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 เราได้มีการกระทำในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเป็นการกระทำที่ชี้ให้จีนเห็นว่าเรายืนอยู่ข้างสหรัฐอเมริกาตลอดจะเริ่มด้วยการที่เราเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มอินโดแปซิฟิกในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเราทำเช่นนี้แล้วก็ย่อมทำให้จีนไม่พอใจนะความไม่พอใจของจีนนั้นไม่ได้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมาแต่ในแวดวงของการเมืองของจีนแล้วเขาก็มองว่าประเทศไทยนั้นไม่มีความจริงใจแล้วต้องระมัดระวังเอาไว้ถ้าเทียบกับกัมพูชาเขามองว่ากัมพูชาคือขอทานใครให้เงินใครช่วยมันก็ยืนอยู่คนคนนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อจีนอยู่ติดกัมพูชาแล้วจีนมีสภาพที่พร้อมจะช่วยเหลือและให้สิ่งที่กัมพูชาต้องการได้ดีกว่าประเทศทางตะวันตกนอกจากนั้นแล้วเคยมีการเซ็นสัญญาที่ปฏิญญาสัญญาปฏิญญาสัญญาที่เกาะไหหลำนั้นคือปฏิญญาของหลายๆประเทศลุ่มแม่น้ำโขงตั้งแต่พม่าลาวเขมรไทยเวียดนามเซ็นสัญญากันเพื่อที่จะให้แม่ลำน้ำโขงเปลี่ยนจากลำน้ำของอาชญากรรมการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ให้เป็นลำน้ำแห่งสันติภาพในการค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไทยก็เข้าไปร่วมเซ็นสัญญาที่ปฏิญญาสัญญาด้วยกันว่าจะเห็นด้วยจะร่วมกันแต่พอเริ่มมีการมาเซ็นสัญญาเพิ่มเติมในเรื่องของปฏิบัติการลุ่มแม่น้ำโขงที่จะมีการตรวจตาร่วมกันห้าประเทศไทยกับไม่ยอมเซ็นสัญญาเพราะว่าถูกอเมริกาใช้อิทธิพลบังคับความเป็นอินโดแปซิฟิกของเราทำให้เราไปเซ็นสัญญาปฏิญญาสัญญาในการตรวจการลุ่มแม่น้ำโขงก็เลยเกิดการตรวจการลุ่มแม่น้ำโขงโดยสี่ประเทศโดยไม่มีไทยมีเขมรมีลาวมีเวียดนามมีกัมพูชา เพราะฉะนั้นแล้วก็จะปรากฏเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งเมื่อเรือของการตรวจการหรือแม้กระทั่งเรือจีนที่ส่งสินค้าเข้ามาโดยวิ่งฝั่งคนละฝั่งกับพื้นที่ของไทยคือแม่น้ำโขงจะแบ่งตรงกลางเมื่อไทยไม่ร่วมภาคีแล้วเรือของจีนก็จะวิ่งฝั่งของที่ภาคีพวกแม่น้ำโขงก็คืออีกครึ่งหนึ่งของแม่น้ำโขงแต่ถ้าเกิดน้ำมันหมดหรือว่าต้องซื้อข้าวของนั้นจะมาขึ้นฝั่งไทยที่เชียงของหรือเชียงแสนนั้นไทยก็ไม่ยอมให้ทำก็เป็นการปะทะกันประเภทที่เรียกว่าสร้างความหงุดหงิดใจให้กับฝ่ายประเทศจีนโดยเฉพาะในเรื่องการค้าขายและนี่ก็คือมูลเหตุสำคัญในการที่จีนไม่พอใจอีกเรื่องหนึ่งที่ พวกเราอาจจะไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีปัญหาในเรื่องการขายข้าวและเรากำลังหาทางที่จะเจรจาจีนต้องการที่จะเจรจาที่จะเอารถไฟความเร็วสูงนั้นมาลงที่ประเทศไทยเพราะว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนนั้นนะที่วิ่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องเชื่อมต่อประเทศไทยเพื่อลงมาทางประเทศไทยลงไปทางใต้ทะลุถึงมาเลเซียและสิงคโปร์นั่นล่ะถึงจะทำให้หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของเอเชียตะวันตะวันออกเฉียงใต้สมบูรณ์จีนต้องการทางด้านนี้มามากแต่ขณะเดียวกันในยุคสมคิดจตุรสิพิทักษ์เป็นรองนายกนั้นสมคิดพอใจที่จะใช้การลงทุนจากญี่ปุ่นใช้รถไฟชินคันเซ็นแต่พลเอกประวิตรโดยได้รับคำสั่งจากพลเอกประยุทธ์ให้ไปเจรจากับจีนว่าพร้อมที่จะให้จีนเข้ามาลงทุนรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยเพื่อแลกกับอะไร เพื่อแลกกับขอให้จีนซื้อข้าวเน่าเราหนึ่งล้านตันซึ่งเรามีข้าวสมัยยิ่งลักษณ์อยู่เน่าอยู่หนึ่งล้านตันซื้อไปเลยโดยไม่ต้องถามแล้วยังต้องรับปากซื้อข้าวอีกหนึ่งล้านตันเพิ่มเติมนอกจากนั้นแล้วก็ถือโอกาสขายยางพาราไปอีก สองแสน ตันจีนก็รับซื้อหมดตกลงหมดเพื่อให้รถไฟจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยท่านผู้ชมครับจากวันนั้นถึงวันนี้ร่วมสิบปีแล้วรถไฟไทยสร้างได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรมีหนำซ้ำส่วนที่เหลือนั้นแทนที่จะให้จีนเป็นฝ่ายทำก็กลับยกทำเป็นสัญญาย่อยออกเป็น ห้าสิบหกสิบ สัญญาให้ผู้รับเหมาไทยเป็นคนประมูลในการสร้างอันนี้ก็คือความเจ็บช้ำน้ำใจของจีนมองว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่กะล่อนนะฮะไม่รับปากขอให้จีนซื้อข้าวเขาก็ซื้อให้แล้วโน่นนี่นั่นการที่นายเตียบันรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาบินไปที่จีนแล้วก็รับมอบเรือขีปนาวุธนะฮะเรือพิฆาตที่จีนเขาส่งให้สองลำซึ่ง ถ้าจะจีนเขาจะชะลอการส่งเขาบอกยังไม่พร้อมจะส่งก็ได้ในขณะนี้เพราะความขัดแย้งของไทยกัมพูชาแต่จีนก็อ้างว่าเป็นเรื่องที่รับปากเอาไว้นานแล้วซึ่งก็จริงรับปากไว้นานแล้วจีนก็เลยส่งให้เพราะแล้วเนี่ยก็แสดงเจตนาให้ไทยเห็นชัดเจนเลยว่าอย่านะจีนพร้อมจะสนับสนุนอาวุธให้กัมพูชาเมื่อพูดกับไทยไม่รู้เรื่องแล้วยังโชคดีที่ประเทศไทยนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ยังเหนือกว่าแต่ขณะนี้จากกัมพูชาที่ไม่เคยมีกองเรือรบเลยก็เริ่มมีเรือรบเข้ามาสองลำแล้วแล้วก็มีขีปนาวุธติดอยู่ในเรือรบด้วยก็ต้องเป็นการแสดงออกของจีนที่อย่างน้อยที่สุดไทยต้องรู้สึกแล้วว่าจีนไม่พอใจเราคำถามคือเราจะทำยังไงสำหรับผมแล้วผมคิดว่าประเทศไทยต้องพยายามพึ่งพาตัวเองเรามีนายกรัฐมนตรีที่มองตรงนี้ออกไหมและมีความกล้าหาญไหมที่จะจัดการปรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนจีนเองก็ต้องหาทางเนี่ยมาคุยกับไทย ในทางการทูตอย่างลับๆเมื่อมาหาทางคุยกับไทยในทางทูตอย่างลับๆนี่คือวันที่เราก็สามารถจะหงายไพ่เราออกไปพวกคุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงจีนก็จะหงายไพ่เขา ว่าแล้วคุณไปเข้าขบวนการอินโดแปซิฟิกไงตรงนี้นะหากที่เป็นจุดเริ่มสนทนากันอย่างเปิดอกท่านผู้ชมครับนี่คือความคิดของผม